ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะครับ สุโขทัยเขาไม่ปิดนะครับ เขาเปิดถึงสามทุ่ม วันนี้เป็นรอบลองไฟโชคดีมาก เขามีเทศกาลสุโขทัย Light Up นะครับ เขาก็จะเปิดไฟกลางคืนให้กับโบราณสถานครับ วันนี้ผมก็จะได้มาดูกันนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน หัวขับกันเบาๆหน่อยสิกลางคืนกลางค่ำกลางคืน ตื่นเต้น พักนี้ก็จะได้มาเที่ยวโบราณสถานกลางคืนบ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่ากรมศิลปากรหรืออุทยานประวัติศาสตร์เขาก็จะจัดไฟจัดอะไรอย่างเงี้ย อย่างอยุธยาก็ยังจัดอยู่นะครับ ตอนแรกอยุธยาจัดวัดชัยวัฒนาราม แล้วเขาก็จัดไปวัดอื่นบ้างวัดนู่นวัดนี่บ้างวัดมหาธาตุก็จัดแต่ยังไม่ได้ไปนะ ไปแต่ตรงวัดชัยนี่คลิกดูตรงนี้ได้ กลางคืนก็สนุกไปอีกแบบ แต่สุโขทัยเนี่ยไม่เคยมา โอ้โห วัดมหาธาตุของสวาย เดี๋ยวให้เดินไปถึงก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน มันมืด มันไม่ค่อยมีคน เฮ้ยเขา เปิดทั้งอุทยานเลยมั้งเนี่ย มีวัดมหาธาตุ วัดสะสีก็เปิด แต่มันก็ไม่แบบพลูหลาอะไรนะ คือแบบก็เปิดไฟอะแต่ไม่ได้เล่นแสงสีเสียงอะไรอย่างนี้ ไปไปดูกันไปดูกัน โอ้ยตรงนี้สว่างมากเลย อยากอยู่ตรงนี้ตรงอื่นมืด อันนี้อันนี้วัดสะสี อันนี้วัดสะสีนะครับ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วมันมืดดู ว้าว <laughs> อยู่ในเส้นทางที่มีไฟไว้ดีกว่าเนาะ ดูถนนถนนก็เป็นโคมนะครับ นี่ วัดมหาธาตุ โอ้ย สวยมาก กลางวันว่าสวยแล้วนะ วัดมหาธาตุเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกใช่ป่ะถ้าอยากถ่ายรูปเอาตัวเองสวยแล้วก็เห็นวัดสวยให้มาเช้าๆ แต่ถ้าอยากถ่ายรูปให้เจดีย์สวยให้พระสวยให้อะไรสวยแบบมีพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยให้มาตอนเย็น หรือถ้า ไม่สนหาเลยเลย <laughs> มาตอนไหนก็มากลางวันหัวแดดเปรี้ยง มาได้เลย โอ้โห สวย เอาเข้าจริงตอนเนี้ยรู้สึก หลงรักสุโขทัยมาก ด้วยสิ่งปลูกสร้างด้วยประวัติความเป็นมาด้วยแบบแผนการทำผังเมืองอะไรอย่างเงี้ยยิ่งได้ศึกษายิ่งได้อ่านยิ่งได้ค้นคว้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เมืองเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบโอ๊ยชอบเมืองนี้จังเลยอ่ะตอนนี้ก็หลงรักเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์มาก สวยพอเห็นตอนแรกก็คิดในใจว่าโอ๊ย เจดีย์อะไรมาทำทรงแปลกๆมันจะยังไงแล้วพอได้มาเห็นของจริงอ่ะมันสวยบอกไม่ถูกมันมีเสน่ห์ อืม อืม ครับ สวยมาก โอ้ โคมนี้ก็สวยนะ มีใครได้มาลอยกระทงที่สุโขทัยไหมครับ อันเนี้ยเขาประดับไปตั้งแต่วันลอยกระทงหรือเปล่า แต่มันสวยเนาะ ไม่เคยมาเลย ปีนี้ก็อยากมาลอยกระทงที่สุโขทัยเหมือนกันแต่ว่า มันไม่ว่างนะก็เลยไม่ได้มาเดี๋ยวสักปีหนึ่งเดี๋ยวพี่เทพจะมาลอยกระทงที่สุโขทัยอยากมาดูเขาจุดพลุพี่เทพเป็นคนชอบดูพลุมากเลย นี่นี่มุมมุมนี้สวยมาก มุมนี้จะเป็นพื้นน้ำนิ่งๆใช่ป่ะแล้วเขาก็จะสะท้อนวัดลงมาในน้ำโคตรสวยมาถ่ายรูปตรงนี้ ความพิเศษคือ มันเดินเข้าไปในวัดได้ ไปปะล่า เที่ยววัดมหาธาตุ สุโขทัยยามค่ำคืน ตื่นเต้นอ่ะชอบ อยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เข้าไปตอนกลางคืนทีไร ตำรวจไปเอาออกมาทุกที วันนี้จะเข้า โดยถูกกฎหมาย ทำไมคางเป็นสองชั้นอย่างนี้มาอ้วนเหรอ อ๋อเงา ว้าว ที่ถ่ายเดินๆอะไรเงี้ยบางคนมาบ่นเอ้ยถ่ายแต่ตัวเองถ่ายเลยเฮ้ยคุยเป็นเพื่อนกันด้วย นี่ช่องของพี่เทพ ใครมาดูช่องพี่เทพก็ต้องเห็นหน้าพี่เทพด้วย <laughs> เราไม่ใช่สารคดีอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมอ่ะบางคนบอกโอ้โหเจ็บแสบมากเลยนะ ถ่ายสถานที่ค่ะอยากดูสถานที่ค่ะไม่ได้อยากดูหน้า คนพิธีกรถ่ายแต่หน้าตัวเองนู่นนี่นั่น เธอ มันเป็นช่องของเรา <laughs> ให้ถ่ายเราบ้างแล้วก็เธอก็ดูชื่อรายการด้วยเที่ยวอย่างเทพเออไม่ใช่เที่ยวอย่าง National Geographic เธอเข้าใจปะมันก็ต้องมีหน้าเราบ้าง หรือบางครั้งเราอาจจะถ่ายฟุตเทจน้อยอย่างเงี้ยเราสวิตช์ภาพไม่ทันมันก็ต้องมีหน้าแช่บ้าง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อเลยหน้าพี่เทพตลกจะตายใครอารมณ์เสียอยู่มาดูขำเหมือนคิวไม่มีอะไรไหม นี่คิวไม่มีแล้ว อ่ากระเป๋าที่บางเพลง เนี่ยพระสุโขทัยเขางามนะเจดีย์เขาก็งามนะ ก็อย่างว่าเลยเนาะรุ่งอรุณแห่งความสุข คนมันมีความสุขเนาะมันก็รังสรรค์ศิลปะออกมาได้งดงาม โอ้โห อืม ทำใจซะท่านผู้ชม <laughs> มันก็จะมีมุมแบบเมื่อกี้บ่อยๆทำใจซะนะอุ้ย อ๋อ เขา <laughs> เขาใส่ชุดไทยมาเดิน สวยจังเลยมันไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลยเนาะ ดิ โอเคเข้าใจบริบทของการจัดไฟละก็คือไฟทุกดวงอ่ะเขาจะส่องเข้าหาโบราณสถานใช่ป่ะสาดแสงเพราะฉะนั้น เราต้องเดินตามทางแสงไฟเพราะเราเดินหันมากลับมาเมื่อไหร่โอ้โหเหมือนเราอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเลยอ่ะเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์ ไฟเป็นร้อยดวงอ่ะส่องเข้ามาหาตัวเอง ตกไฟแล้วตกไฟแล้วไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปบนวิหารแล้วถ่ายลงมาดีกว่าถ้าจะสวยวิหารตรงนี้ พอหมอกลงแล้วมันก็มีความ ลุกๆ มองไม่เห็นทางแล้ว ตอนตอนก่อนสีเทพจะได้เป็นมรดกโลกใช่ป่ะช่วงนั้นคลั่งทวารวดีมากชอบไปทุกเมืองที่เป็นทวารวดีเลย ปีนี้ มาชอบหัวเมืองเหนือมาชอบสุโขทัยอะไรอย่างนี้ อืมเป็นปีๆไปนะครับปีหน้าก็มาลุ้นกัน เผื่อๆปีหน้าชอบพม่าอย่างนั้นไปอยู่พม่าเป็นเดือน <laughs> แบบ พอเราชอบเสร็จปุ๊บเราก็อยากไปดูเราอ่านประวัติอ่านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นคนชอบค้นหาด้วยแหละถ้าชอบอะไรเนี่ย แล้วจำเป็นต้องงดงามขนาดนี้ไหมครับ งามเหลือเกิน ถ้าจะถ่ายเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ของวัดมหาธาตุให้สวยที่สุดเนี่ย ต้องมาถ่ายบนวิหารขึ้นไปเลยครับวิหารฐานสูงกี่เมตรไม่รู้เนี่ย แล้วเราก็จะได้ภาพวัดมหาธาตุที่สวยมากๆ ดูนะมุมนี้นะมุมนี้นะ นี่ ชะแนน เป็นไงครับ งดงามมาก แล้วเวลามาเดินกลางค่ำกลางคืนแบบผมอะ ส่องไฟตรงเท้ามันก็ดีนะ เพราะว่า โบราณสถานที่นี้ส่วนใหญ่เป็นสันเป็นเหลี่ยมแล้วก็มุมสูงพื้นที่ต่างระดับเขาเยอะ ล้มระเนระนาดไปเดี๋ยวจะไม่ คุ้มกันนะครับ เฮ้ยมุมนี้ดีจังเลยจะได้เห็นหน้าชัดๆเรามาปิดรายการตรงนี้ดีกว่า <laughs> ก็เนี่ยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับพี่เทพพามาเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับในมุมมองแปลกตานะครับเป็นมุมมองกลางคืนนะครับนี่ถ้าชอบก็กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่พลาดเรื่องราวดีๆของทางเพจของผมนะครับ แล้วก็ เรายังอยู่กับสุโขทัยอีกหลายเทปเลยนะครับติดติดตามด้วยนะ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจหรืออยากให้ไปจุดไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับวันนี้พี่เทพขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ขออนุญาตไปเที่ยวเงียบๆให้ดูพอแล้ววันนี้เดี๋ยวจะขอไปดื่มด่ำ ส่วนตัวบ้าง